เบิ่งรอบหลังดีครับ
อุ้ย ลึก
มีความหมานจักหน่อยบ่ โอ้โห
เร็วๆ เร็วๆ อุ้ยพ่อ
ว้า
มัน ตัวเท่ากันเลยขึ้นมา ไหวบ่ล่ะ ได้อีก อู้ มัน ปลานิลนะ ตัวเท่ากันแดงจึ่งขึ่ง อ้าว
ปลางามขนาด
ปลามันคือตัว มันคือแดงแท้ บัดปลาที่เขาเลี้ยงมันคือดำ
ๆ พี่น้อง
เนาะ ระวังมันหลุดได้ อย่าง
งามบ่
งาม แดงเนาะ
ตัวพี่น้อง
มันนี่คือหมานปลานิลแท้วะ เกือบบ่หมานเนาะเพิ่นเนาะ เกือบค่อยไปปะเนาะ
เห็นแล้วพี่น้อง งามๆ เลย เบิ่งเอาพี่น้อง
เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็น 10
12
12 สิฮอด 20 โลประมาณนี้ ฮอดแต้ม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนั่น โอ้ ระวัง ยกขึ้นมาไม่ใช่มันออก ตายหมดแล้ว
ปลา ปลา ว้า
ว้าย ว้าย ระวังมันออกพ่อ
โอ้โห
โอ้ แดงไหน
ว้า
อุ้ย พี่น้อง
ตัวละเป็นโลครับ
ตัวละเป็นโล แดงจึ่งขึ่ง มัน
เห็นบ่ครับ
นั่น
ตัวละเป็นโล นี่ นี่ นี่ครับ
ว้าย อุ้ย บักสาม <laughs> นะ อุ้ย เอา พี่น้อง เบิ่ง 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 ปลาพี่สังเลย อ๋อ ปัด ปัด ปัด